กลิ่นปากหอมสดชื่นมากๆเลยนะคะ และก็มั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ยิ้มได้ตลอดทั้งวันอย่างนี้เลยค่ะนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าลุงใช้ยาสีฟันสมุนไพรโบทาย่าเฮิร์บนั่นเองนะคะ เพราะเป็นยาสีฟันที่ตอบโจทย์ได้ดีมากๆ และลุงชายเองก็ประทับใจมากๆเช่นกันนะคะ ช่วยลดกลิ่นปากลดอาการเสียวฟันร้อนในเหงือกอักเสบรำมะนาดบรรเทาอาการปวดฟันนะคะ และกำจัดคราบเหลืองๆหินปูนได้ดีเช่นกัน เด็กๆ 7 ขวบขึ้นไปใช้ได้ ไม่แสบปากไม่กัดปากนะคะ ป้องกันฟันผุ สาวๆจัดฟันก็ใช้ดีมากๆเช่นกันนะคะกำจัดแบคทีเรียในช่องปากนะคะ ฟันขาวอย่างต่อเนื่องเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ใครก็ตามนะคะที่กำลังมองหายาสีฟันที่ตอบโจทย์ได้ดีนะคะ ลุงแนะนำยาสีฟันสมุนไพรโบทาย่าเฮิร์บเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่า perfect มากๆนะคะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย 1 หลอด 50 กรัม หลอดละ 168 บาท 2 หลอด 300 บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็เปิดบิลเพียง 10 หลอด 1,050 บาทนะคะ สนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ